ยิ่งเบื่อ ยิ่งสร้างสรรค์ วิธีใช้ความเบื่อหน่าย ให้เป็นประตูสู่ความคิดสร้างสรรค์ สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องพัฒนาตัวเองของเรานะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงหัวข้อที่อาจจะฟังดูแปลก แต่รับรองว่ามีพลังมหาศาลซ่อนอยู่ นั่นคือ พลังของความเบื่อหน่ายครับ ใช่ครับ คุณฟังไม่ผิด ความเบื่อหน่ายนี่แหละ ที่เป็นเคล็ดลับที่มหาเศรษฐีและนักนวัตกรรมระดับโลกใช้สร้างสรรค์สิ่งเหนือโลกทำไม การอยู่ว่างๆถึงเป็นทางลัดสู่ไอเดียเงินล้านได้ วันนี้เราจะมาไขความลับนี้กัน หลายคนคงเคยได้ยินคำว่า สมองแล่นกันใช่ไหมครับ แต่มันแล่นตอนไหนล่ะ ส่วนใหญ่แล้วไม่ใช่ตอนที่เรากำลังจดจ่ออยู่กับงานตรงหน้าหรอกครับ แต่เป็นตอนที่เรากำลังทำอะไรเพลินๆ ตอนอาบน้ำ ตอนเดินเล่น หรือตอนกำลังจะหลับต่างหาก นั่นเป็นเพราะว่าเมื่อสมองเราได้พัก ได้ปล่อยวางจากภารกิจที่ต้องโฟกัสอย่างหนัก มันจะมีโอกาสเข้าสู่โหมดที่เรียกว่า Default Mode Network หรือ DMN ครับ DMN คือเครือข่ายของสมองที่ทำงานเมื่อเราไม่ได้กำลังคิดถึงงานที่ต้องทำอย่างมีสติ มันคือโหมดที่สมองเราจะเริ่มเชื่อมโยงสิ่งต่างๆ ที่เก็บสะสมไว้ในคลังข้อมูล ทั้งความรู้ ประสบการณ์ ความทรงจำเข้าด้วยกันในรูปแบบใหม่ๆ ราวกับเป็นห้องทดลองไอเดียส่วนตัว ที่เกิดขึ้นตอนเรากำลังว่างหรือเบื่อนี่แหละครับ มหาเศรษฐีผู้มีชื่อเสียงหลายคน เช่น สตีฟ จ็อบส์ บิล เกตส์ และอีลอน มัสก์ต่างเคยกล่าวถึงความสำคัญของช่วงเวลาที่ได้หยุดพัก อยู่กับตัวเอง หรือปล่อยใจให้ล่องลอย ซึ่งมักเป็นช่วงเวลาที่เปิดโอกาสให้ความคิดสร้างสรรค์ได้ผลิบาน และเกิดไอเดียใหม่ๆ ทำไมความเบื่อหน่ายถึงเป็นเครื่องมือสร้างสรรค์ ในโลกที่ทุกอย่างเร่งรีบ มีสิ่งเร้าให้เราเสพติดทั้งโซเชียลมีเดีย ข่าวสาร การแจ้งเตือนต่างๆ สมองของเราแทบไม่มีโอกาสได้หยุดพัก ไม่มีพื้นที่ให้ความคิดได้หายใจเลย เรามักจะกลัวความเบื่อหน่าย และรีบหาสิ่งมาเติมเต็มช่องว่างนั้นทันที ไม่ว่าจะเป็นการไถฟีด ดูหนัง เล่นเกม ซึ่งนั่นทำให้เราพลาดโอกาสทองในการเข้าถึงขุมทรัพย์แห่งความคิดสร้างสรรค์ไปอย่างน่าเสียดาย เมื่อเราปล่อยให้ตัวเองเบื่อ สมองของเราจะเริ่มมองหาสิ่งใหม่ๆทำ มันจะกระตุ้นให้เราหาวิธีแก้ปัญหา คิดนอกกรอบ และเชื่อมโยงสิ่งต่างๆ ที่ไม่เคยคิดว่าจะเชื่อมโยงกันได้ ลองสังเกตดูนะครับว่า ตอนที่เราเด็กๆ เรามักจะมีจินตนาการที่บรรเจิด เพราะเรามีเวลาว่างที่จะเบื่อ และปล่อยให้ความคิดของเราโลดแล่นอย่างอิสระ การที่มหาเศรษฐีเหล่านี้ประสบความสำเร็จ ไม่ใช่แค่เพราะพวกเขามีวินัย หรือทำงานหนัก แต่เป็นเพราะพวกเขารู้จักใช้พลังของความเบื่อหน่ายให้เป็นประโยชน์ พวกเขารู้ว่าการเว้นวรรคจากความวุ่นวาย การให้เวลาตัวเองได้อยู่กับความคิดเงียบๆ เป็นสิ่งสำคัญพอๆกับการลงมือทำ พวกเขาเข้าใจว่าความคิดดีๆ ไม่ได้มาจากการบีบบังคับ แต่มันมาจากการเปิดโอกาสให้สมองได้เล่นสนุกกับข้อมูลที่มีอยู่ วิธีใช้ความเบื่อหน่ายให้เป็นประโยชน์ ฟังมาถึงตรงนี้ หลายคนอาจจะคิดว่า แล้วฉันจะต้องทำยังไงล่ะ ให้ความเบื่อหน่ายเป็นเพื่อนสนิทไม่ใช่ศัตรู ไม่ยากเลยครับ ผมมีเคล็ดลับง่ายๆ ที่จะใช้ความเบื่อหน่ายให้เป็นประโยชน์ที่คุณสามารถนำไปปรับใช้ได้ทันที 1. กำหนดเวลาว่างที่มีจุดประสงค์ แทนที่จะกลัวความเบื่อหน่าย ให้เราจัดสรรเวลาให้มันไปเลยครับ ลองตั้งเวลาสัก 15 นาทีถึง 30 นาทีต่อวัน หรือจะสัปดาห์ละครั้งก็ได้ ที่คุณจะทำอะไรก็ได้ที่ไม่ได้มีจุดประสงค์ ไม่ต้องหยิบโทรศัพท์ ไม่ต้องเปิดทีวี แค่นั่งนิ่ง ๆ มองออกไปนอกหน้าต่าง เดินเล่นในสวน หรือแค่ปล่อยความคิดให้ลอยไปเรื่อยๆ ในช่วงแรกคุณอาจจะรู้สึกอึดอัดบ้าง นั่นเป็นเรื่องปกตินะครับ แต่เมื่อคุณทำไปเรื่อยๆ คุณจะเริ่มสังเกตเห็นว่า สมองของคุณเริ่มทำงานในอีกรูปแบบหนึ่ง 2. ปล่อยให้ตัวเองเบื่อโดยไม่หาอะไรมาเติมเต็มทันที ในยุคดิจิตอลเรามักจะมีสิ่งเร้ามาเติมเต็มความว่างเปล่าอยู่เสมอ เมื่อไหร่ที่เราว่างมือ เราก็มักจะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาไถทันที ลองหักดิบดูบ้างครับ เมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกว่าว่าง หรือเบื่อ แทนที่จะรีบหาอะไรมาทำ ลองปล่อยให้ความรู้สึกนั้นอยู่กับคุณสักพัก ให้สมองได้พักผ่อน และจัดระเบียบความคิด บางทีคุณอาจจะประหลาดใจกับไอเดียที่ผุดขึ้นมาในหัวก็ได้นะครับ 3. หากิจกรรมที่ไม่ใช้สมองทำบ้าง นอกจากการอยู่ว่างๆแบบไม่มีจุดประสงค์แล้ว การหากิจกรรมที่ไม่ได้ใช้ความคิดซับซ้อนก็ช่วยกระตุ้นความคิดสร้างสรรค์ได้ดีครับ เช่น การล้างจาน ทำความสะอาดบ้าน รดน้ำต้นไม้ ถักไหมพรม หรือแม้แต่การเดินเล่น สังเกตดูนะครับว่า ตอนที่เรากำลังทำกิจกรรมเหล่านี้ สมองเราจะอยู่ในสภาวะที่ผ่อนคลายทำให้เราเปิดรับไอเดียใหม่ๆ ได้ง่ายขึ้น 4. เขียนบันทึกความคิด เมื่อไอเดียดีๆ ผุดขึ้นมาในหัว อย่าปล่อยให้มันหายไปนะครับ ให้คุณจดบันทึกมันเอาไว้ทันที ไม่ว่าจะเป็นสมุดเล็กๆ ข้างเตียง หรือแอปพลิเคชันในโทรศัพท์ก็ได้ การจดบันทึกความคิดช่วยให้เราไม่ลืมไอเดียเหล่านั้น และยังเป็นการฝึกให้เราสังเกต และให้คุณค่ากับความคิดที่เกิดขึ้นในสภาวะที่สมองได้พัก โอบรับความเบื่อหน่ายเพื่อก้าวสู่ความสำเร็จจำไว้เลยนะครับ ว่าความเบื่อหน่ายไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นเพื่อนสนิทที่คอยปลดล็อกศักยภาพในตัวคุณ มันคือประตูสู่ความคิดสร้างสรรค์ นวัตกรรม และไอเดียเงินล้านที่รอให้คุณค้นพบ ในโลกที่เต็มไปด้วยความวุ่นวาย การที่เราจะก้าวไปข้างหน้าได้อย่างโดดเด่น เราต้องรู้จักถอยออกมาบ้าง ให้เวลาตัวเองได้พัก ได้ปล่อยวาง ได้เบื่ออย่างมีคุณภาพ เพราะในความว่างเปล่านี้เอง ที่เมล็ดพันธุ์แห่งความสำเร็จจะถูกหว่านลงไป และเติบโตเป็นต้นไม้แห่งนวัตกรรมที่ยิ่งใหญ่ อยากให้ทุกคนลองนำเคล็ดลับเหล่านี้ไปใช้ดูนะครับ แล้วคุณจะเห็นความเปลี่ยนแปลงที่น่าทึ่งในชีวิตของคุณเอง ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ